นายอภิชาติพงศ์ศรีหดุลชัย ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เปิดเผยว่ากรมวิชาการเกษตร กรมการข้าว กรมปศุสัตว์ กรมประมง และกรมหม่อนไหม กระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมจัดงานแสดงสินค้าและการประชุมสัมมนาระดับนานาชาติ เพื่ออุตสาหกรรมการเกษตร หรือ SIMA ASEAN Thailand 2015 เป็นครั้งแรกในประเทศไทย ทั้งนี้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เล็งเห็นว่าประเทศไทยเป็นฐานทางด้านการเกษตรในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ การจัดงานครั้งนี้นะคะจะเป็นอีกเวทีที่จะช่วยผลักดันให้ผู้ประกอบการและเกษตรกรให้พร้อม รับการประชุมประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน และเพื่อกระตุ้นให้ภาคอุตสาหกรรมการเกษตร มีความพร้อมในการแข่งขันทางการตลาดสูงขึ้นในตลาดโลก และช่วยเพิ่มปริมาณและคุณภาพผลผลิตของเกษตรกรไทย ภายในงานนะคะจะมีการจัดแสดงเทคโนโลยี และผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรที่เป็นความต้องการในภูมิภาคอาเซียน เช่น เครื่องจักรกลทางการเกษตร เครื่องจักรแปรรูปผลิตภัณฑ์ รวมถึงเทคโนโลยีทางการเกษตรสมัยใหม่ ตลอดจนมีการแสดงนวัตกรรมล่าสุดสำหรับพืชเศรษฐกิจในภูมิภาค การจัดประชุมและการสัมมนานานาชาติ เพื่อให้ความรู้กับเกษตรกรอาเซียน ในการพัฒนาและต่อยอดความคิดให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น โดยในงาน SIMA ASEAN Thailand 2015 นะคะ จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 17 ถึง 19 กันยายนนี้ที่ Impact เมืองทองธานีค่ะ